ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงจรสจันทร์ค่ะ หากท่านชอบฟังนิยายหลากหลายแนว อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ และหากสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อรับฟังนิยายจนจบเรื่อง รวมถึงตอนพิเศษที่จะไม่ได้ลงในช่องทางปกติกันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนิยายเสียงจรสจันทร์นะคะ และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎของ YouTube ฉากเลิฟซีนทุกฉากขออนุญาตตัดออกนะคะ หากต้องการรับฟังฉบับเต็มแบบ uncut scene สามารถดาวน์โหลดเต็มเรื่องได้ที่ mebmarket.com ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ บทที่ 10 รายได้ไร้ที่มา ทันทีที่ได้ยินเสียงประตูห้องน้ำเปิดออก ปานชีวาก็อดใจสั่นขึ้นมาไม่ได้ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลาอย่างแปลกใจ เพราะดูเหมือนเขาจะเพิ่งเข้าไปอาบน้ำได้ไม่นาน 6 นาที ผู้ชายคนนี้ใช้เวลาอาบน้ำแค่ 6 นาทีเท่านั้น หญิงสาวตวัดสายตาไปมองเขา พร้อมกับกวาดขึ้นกวาดลงราวกับกำลังสแกนหาจุดบกพร่องของสินค้าอะไรสักอย่าง นี่อาบน้ำหรือวิ่งผ่านน้ำกันแน่ สบู่ได้ถูบ้างหรือเปล่าเนี่ย ถูสิครับ แต่จะอาบนานๆไปทำไม เพราะเดี๋ยวก็ต้องมาอาบอีกรอบอยู่ดี เขาพูดพร้อมกับเดินมาช้อนตัวหญิงสาวขึ้นอุ้มอย่างง่ายดาย จนเธอเผลอหวีดร้องออกมาด้วยความตกใจ นี่จะทำอะไร ทำอะไรดีล่ะ ต้องเรียกว่าทำรักใช่ไหม แววตากรุ้มกริ่มแพรวๆ ส่งให้หญิงสาวในอ้อมกอดอย่างไม่สงวนท่าที ตอนที่พูดออกมาตรงๆถึงสิ่งที่กำลังจะลงมือทำ แต่คนฟังกลับหน้าร้อนเผาด้วยความอับอาย ฮาน เธอทุบไหล่เขาไม่เบานัก เธอลืมไปได้อย่างไรว่าผู้ชายคนนี้หน้าหนายิ่งกว่าอะไร แต่ไหนแต่ไรมาเรื่องทะเล้นทะลึ่งนั้นขอให้บอก คนอย่างเขาไม่เคยอายอยู่แล้ว อย่างไม่รอช้า ปานชีวาชักขาของตัวเองกลับมาทันที จากนั้นก็รีบพลิกตัวกลิ้งไปอีกฝั่งของเตียง โดยที่ไม่ลืมคว้าผ้าห่มมาปิดบังร่างกาย ฮาน ปานเปลี่ยนใจแล้ว ไม่เอาดีกว่า คนพูดใบหน้าแดงก่ำ น้ำเสียงที่ออกไปยังฟังไม่ค่อยมั่นคงนัก เพราะการปลุกเร้าจากเขาเมื่อครู่ ในขณะที่ชายหนุ่มเหมือนยังไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่เธอพูด เปลี่ยนใจ ไม่เอา ป่านหมายถึงเรื่องอะไรครับ เสียงแตกพร่าแต่ในตาร้อนแรงของเขาทำให้หญิงสาวต้องลอบกลืนน้ำลาย ถ้าเขารู้ว่าเธอจงใจแกล้งให้เขาค้างคาอยู่กลางอากาศ เขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ก็เปลี่ยนใจแล้วไม่อยากทำแล้ว ป่านกลัวนี่ ปานชีวาจำต้องผินหน้ามองไปทางอื่น เพราะไม่กล้าสบสายตาที่แสดงออกถึงความต้องการอย่างชัดแจ้งของเขา แต่ให้ตายเถอะเธอยังรู้สึกอายจะแย่แม้มีผ้าห่มคลุมเขาไม่อายบ้างหรืออย่างไรกันทั้งที่ตัวเองก็ล่อนจ้อนอย่างนั้น ยังจะเดินมาทางนี้อีก โธ่ป่านอย่าทำแบบนี้สิครับ ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยสักนิด เมื่อกี้ป่านก็มีความสุขดีไม่ใช่หรอ ผมขอรับรองได้ว่ามันต้องดีกว่าเมื่อครู่นี้แน่นอน นะครับที่รักนะป่านนะ คิมหันเดินเข่าเข้าไปหาหญิงสาวที่มุมเตียงพร้อมกับยื่นมือออกไปหาคนที่นั่งซุกอยู่ในกองผ้านวมผืนใหญ่ อย่าเข้ามานะบอกว่าไม่เอาก็ไม่เอาสิ ปานชีวาขู่ฟ่อพยายามจำกัดสายตาของตัวเองอยู่แค่ใบหน้าของเขาเท่านั้น ยิ่งตอนนี้เขามานั่งคุกเข่าอยู่ใกล้ๆเปิดเปลือยให้เธอได้เห็นอะไรๆเต็มสองตาทั้งที่ไม่ได้อยากมองมาเลยสักนิด แต่ผมอยากเอานี่นาป่านอย่าแกล้งผมอย่างนี้สิมันทรมานนะป่านจ๋า ชายหนุ่มทำท่าจะกระตุกผ้านวมออกแต่หญิงสาวร้องวีดขึ้นทันทีพร้อมกับจับกระชับมันเอาไว้แน่นไม่ให้เขาดึงออกไปได้ ก็บอกแล้วไงว่าไม่แล้วก็ห้ามใช้กำลังนะไม่งั้นโกรธจริงๆด้วย อะไรเนี่ยตัวเองเสร็จสมอารมณ์หมายไปแล้วก็ถีบหัวส่งเลยนะ แล้วผมล่ะไม่รู้ล่ะป่านต้องรับผิดชอบมันเลยด้วยดูสิเนี่ยมันน่าสงสารจะตาย แต่บ้าน่าไม่อายจะให้รับผิดชอบบ้าอะไรล่ะนายก็ไปจัดการเองในห้องน้ำสิมาเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยไว้นายจะทำอะไรนะฮัน คนบ้ากามตัณหากลับฉันไม่คิดมาก่อนเลยว่านายจะหื่นได้ขนาดนี้หยุดทำเสียงน่าเกลียดเดี๋ยวนี้นะตาบ้า ฮ่า ป่านแกล้งผมก่อนนะ เขากะเอาไว้อยู่แล้วเชียวว่าเธอต้องมีแผนแกล้งอะไรเขาสักอย่างแน่เพราะตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาดูเธอจงใจจะยั่วเขาเป็นพิเศษแต่คิดไม่ถึงว่าเธอจะแกล้งให้เขาอารมณ์ค้างเติ่งอย่างเลือดเย็น แบบนี้เอาปืนมายิงหัวกันไปเลยดีกว่า ได้เวลาเอาจริงแล้ว เขาพูดเสียงพร่าในตาพราว คืนนั้นปานชีวาไม่มีโอกาสได้ร้องห้ามเขาอีกเลย ในขณะเดียวกันที่ด้านนอกมีคนกลุ่มหนึ่งกำลังทำอะไรบางอย่างอย่างเงียบเชียบอยู่ในห้องพักที่ปานชีวาเคยอยู่ มองผิวเผินคนกลุ่มนั้นเหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไปที่มาเช่าห้องพักในรีสอร์ทแห่งนี้สำหรับการพักผ่อน ทั้งที่ความจริงแล้วพวกเขากำลังไล่เก็บหลักฐานและค้นหาร่องรอยที่คาดว่าน่าจะยังหลงเหลืออยู่ภายในห้องนี้ กระทั่งถึงเวลาประมาณ 4 ทุ่ม ตู้เสื้อผ้าที่เคยอยู่ในห้องพักของปานชีวาก็ถูกยกออกไปจากรีสอร์ท ผู้หมวดอรรถพลขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจเข้ามาจอดตรงลานจอดรถข้างอาคาร จากนั้นก็ก้าวยาวๆเข้าไปในโรงพักเพราะร้อนใจอยากรู้เรื่องการตรวจสอบห้องพักของปานชีวาเร็วๆหมวดอัดมีคนมารอพบอยู่ห้องรับแขกน่ะ เพื่อนตำรวจนายหนึ่งบอกกับชายหนุ่มทันทีที่เห็นเขาเดินเข้ามาในสถานีตำรวจ ผู้หมวดอรรถพลเอ่ยขอบคุณคนบอกก่อนจะก้าวฉับๆเข้าไปในห้องที่บอกว่ามีคนนั่งรออยู่ทันที ผู้หมวดหนุ่มชะงักเท้าเล็กน้อยเมื่อเห็นหญิงสาวที่นั่งรออยู่ เธอนั่งก้มหน้าเปลือกตาปิดสนิทแต่ไม่ใช่การหลับ เหมือนเป็นการพักสายตาชั่วคราวมากกว่า จึงไม่เห็นว่าเขาเดินเข้ามาในห้องแล้ว เพียงแค่เห็นใบหน้าของเธอ เขาก็รู้แล้วว่าหญิงสาวคนนี้คงเป็นน้องสาวของนางแบบผู้ตายแน่นอน เพราะใบหน้าละม้ายคล้ายคลึงกันอยู่หลายส่วน เพียงแต่เขาคิดว่าผู้หญิงตรงหน้าเขานี้ดูดีกว่าผู้เป็นพี่สาวที่เสียชีวิตไปมากนัก ทั้งที่ใบหน้าของเจ้าตัวไร้การแต่งแต้ม อีกทั้งการแต่งตัวก็ดูเรียบง่ายสบายๆ แต่กระนั้นเขากลับเห็นว่าเธอช่างน่ามองเหลือเกิน ก่อนหน้านี้เธอแจ้งเอาไว้ว่าจะมาถึงกระบี่ตั้งแต่เมื่อวาน หลังจากที่คุยทางโทรศัพท์กับเขาแล้วได้รับรู้ว่าพี่สาวเสียชีวิต แต่รอแล้วรอเล่าเธอก็ไม่มาเสียที เขาเองก็ไม่ได้โทรกลับไปหาเธออีกครั้ง เพราะมัวแต่วิ่งวุ่นกับคดีนี้อยู่ <coughs> สวัสดีครับ ผมหมวดอรรถพลครับ ชายหนุ่มให้สัญญาณเธอด้วยการกระแอมเบาๆ ก่อนจะแนะนำตัวขึ้นก่อน เธอเปิดเปลือกตาขึ้นทันที พร้อมกับลุกขึ้นยืนตัวตรงแล้วยกมือไหว้เขา สวัสดีค่ะผู้หมวด แบมปานิสาค่ะ เชิญนั่งก่อนครับ ชายหนุ่มผายมือเชื้อเชิญให้อีกฝ่ายนั่งลง โดยที่เขานั่งลงที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้าม เห็นคุณบอกว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวาน ต้องขอโทษผู้หมวดด้วยค่ะที่ไม่ได้โทรมาบอกก่อน ตอนแรกก็ว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แต่เผอิญว่าพอแม่รู้ว่าพี่บีเสียแล้วท่านก็เป็นลมไป เมื่อวานแบมเลยต้องอยู่ดูแลท่าน ตอนนี้ก็ยังนอนป่วยอยู่ที่บ้านค่ะ แต่ให้พ่อดูแลไปก่อน หญิงสาวแทนตัวด้วยชื่อเล่น ทำให้ชายหนุ่มผ่อนคลายความตึงเครียดลงทันที เพราะคราแรกที่เห็น เขานึกว่าเธอจะมีนิสัยเหมือนอย่างพี่สาวที่เสียชีวิตไป ซึ่งรายนั้นชื่อเสียงในด้านนิสัยแย่เป็นที่ร่ำลือกันไปทั้งวงการ ไม่เป็นไรครับ ผมเองก็ผิดด้วยที่ไม่ได้โทรติดต่อคุณหลังจากนั้นอีกเลย เพราะมัวแต่ยุ่งๆเรื่องคดีทางนี้ ว่าแต่เรื่องของพี่บีไปถึงไหนแล้วคะ เพราะแบมได้ดูแต่ข่าว เห็นนักข่าวเอาคลิปที่พี่บีทะเลาะกับตากล้องผู้หญิงคนหนึ่งมาให้ดู เมื่อวานตลอดทั้งวัน เธอได้แต่ดูข่าวจากทางโทรทัศน์เท่านั้น อยากโทรถามเกี่ยวกับคดีของพี่สาว แต่เธอก็ดันทำเบอร์ของผู้หมวดหนุ่มตรงหน้านี้หายไปไหนก็ไม่รู้ได้ โทรเข้าเครื่องของพี่สาวก็ไม่มีสัญญาณซะแล้ว สุดท้ายเมื่อคืนจึงรีบจองตั๋วเครื่องบินมาที่สถานีตำรวจแห่งนี้ แล้วขอพบกับตำรวจที่รับผิดชอบคดีด้วยตัวเอง ตอนนี้เรายังไม่สามารถพูดอะไรได้ครับ เพราะยังอยู่ในขั้นตอนการสืบสวน แต่ทางเราก็ทำงานกันเต็มที่ เร็วๆนี้ผมเชื่อว่าทางตำรวจจะสามารถปิดคดีได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ ผู้หมวดหนุ่มมองใบหน้าที่ฉายความผิดหวังออกมาแล้วก็รู้สึกเห็นใจไม่น้อย แต่เขาก็ไม่สามารถพูดถึงเรื่องคดีในตอนนี้ได้จริงๆ อีกทั้งเขายังมีหลายเรื่องที่ต้องสอบถามคนตรงหน้าอีกมากเกี่ยวกับผู้ตาย ในฐานะที่เธอเป็นน้องสาว ทว่าเขากลับรู้สึกไม่อยากทำให้เธอรู้สึกกดดันขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก จริงๆแล้วผมมีเรื่องอยากถามคุณหลายเรื่องมาก ถ้าไม่รังเกียจข้างๆโรงพักมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันที่นั่นดีกว่าไหมครับ ก็ดีค่ะ ปานิสายิ้มให้เขาก่อนจะลุกขึ้นแล้วสะพายกระเป๋าใบโตขึ้นบ่า ตอนนี้เองชายหนุ่มจึงเพิ่งสังเกตอีกฝ่ายว่าเธอช่างดูแตกต่างจากพี่สาวเหลือเกิน เพราะรายนั้นดูจะใช้ชีวิตอยู่บนความหรูหราฟุ้งเฟ้อเสียจนเขานึกไปว่าฐานะทางบ้านน่าจะเข้าขั้นที่เรียกได้ว่ามีอันจะกิน แต่ปานิสาดูจะไม่ใช่อย่างนั้นเธอให้ลักษณะของความเป็นสาวเซอร์มากกว่า คงเพราะชุดที่เธอสวมใส่ซึ่งมีเพียงเสื้อเชิ้ตสีขาวล้วนกางเกงยีนสีดำเข้ารูปพอดีตัวกับรองเท้าผ้าใบสียีน เครื่องประดับติดตัวก็มีเพียงนาฬิกาเรือนเดียวเท่านั้นถ้าไม่ติดว่ารูปร่างหน้าตาคล้ายกันเขาก็คงไม่คิดว่าเธอเป็นน้องสาวของนางแบบผู้ตายที่หัวจดเท้าล้วนมีแต่ของแบรนด์เนมราคาแพง คุณแบมอยู่ได้ถึงวันไหนล่ะครับ แบมก็ยังไม่ทราบเลยค่ะคุณตำรวจที่แบมมาที่นี่ก็เพราะมาขอดูศพของพี่บีแล้วก็มาคุยกับคุณตำรวจนั่นแหละค่ะ พ่อกับแม่ก็อยากรู้ได้ว่าจะนำศพไปทำพิธีทางศาสนาได้เมื่อไหร่ ครับ ชายหนุ่มชะลอเท้าให้เดินช้าลงเพื่อบอกเธอเป็นนัยๆว่าถึงร้านที่เขาจะพาเธอมาแล้ว จากนั้นจึงเดินนำเข้าไปแล้วเลือกที่นั่งที่อยู่ด้านในสุดของร้าน หลังจากที่ถามเครื่องดื่มที่เธอต้องการแล้วเขาจึงเดินไปสั่งกับพนักงานจากนั้นก็กลับมานั่งที่โต๊ะที่เธอนั่งอยู่ พรุ่งนี้เราจะคืนสิ่งของติดตัวทั้งหมดของพี่สาวคุณที่เราเก็บเอาไว้ให้นะครับ ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานเขาเก็บรายละเอียดกันเสร็จหมดแล้ว ว่าแต่คุณมีที่พักแล้วใช่ไหมครับ เดาว่าเธอน่าจะมาถึงกระบี่ตั้งแต่เช้าตรู่และคงเอากระเป๋าเสื้อผ้าไปเก็บไว้ที่โรงแรมหมดเรียบร้อยแล้ว ยังเลยค่ะ ลงจากเครื่องมาก็เรียกรถรับจ้างให้มาส่งที่นี่เลย ปานิสาตอบพลางยิ้มบางๆเห็นสีหน้าของผู้หมวดหนุ่มดูงุนงงสงสัยก็พอเข้าใจว่าเพราะอะไรเธอจึงขยายความต่อให้ แบมเอาเสื้อผ้ามาแค่2 ชุดเองค่ะเพราะคิดว่าอยู่อีกแค่วันสองวันเท่านั้นเองก็เลยไม่มีของอะไรมากมายกระเป๋าใบเดียวก็พอแล้ว หญิงสาวพยักพเยิดไปที่กระเป๋าผ้าใบใหญ่ของตัวเองเธอเป็นคนง่ายๆอีกทั้งไม่ค่อยแต่งหน้าอยู่แล้วเวลาเดินทางไปไหนแต่ละทีจึงไม่มีของกระจุกกระจิกมากมายเหมือนผู้หญิงหลายๆคน ผู้หมวดอรรถพลพยักหน้าขึ้นลงช้าๆมุมปากค่อยๆยกยิ้มขึ้นทีละนิดอย่างไม่รู้ตัว รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกกามเทพเล่นงานเข้าให้แล้ว ปานชีวารู้สึกตัวตื่นขึ้นในช่วงสายของวัน แต่เปลือกตายังคงปิดสนิท คิ้วเรียวสวยขมวดเล็กน้อยเมื่อความเมื่อยขบของกล้ามเนื้อแล่นปราดเข้ามาเกาะกุมไปทางร่าง เธอลองพลิกตัวนอนตะแคงก็ต้องร้องครางออกมาเบาๆอาการเจ็บในบางจุดย้ำเตือนถึงค่ำคืนที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เธอลืมตาขึ้นมาทันที จึงได้พบว่าตอนนี้ตัวเองกำลังนอนเนื้อตัวเปลือยเปล่าอยู่ใต้ผ้าห่มผืนหนา ข้างกายปราศจากตัวต้นเหตุที่ทำให้เธอปวดร้าวไปทั้งร่าง จึงตัดสินใจลุกขึ้นหยิบเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ที่วางพาดอยู่บนหมอนขึ้นมาสวม เสื้อผ้าของเธอคงถูกเขาเก็บออกไปหมดแล้ว ยังดีที่เขาวางเสื้อเชิ้ตเอาไว้ให้ มิฉะนั้นแล้ว เธอก็ไม่รู้ว่าจะเดินลงไปอย่างไร นอกเสียจากการเอาผ้านวมมาคลุมตัวเป็นดักแด้ ปานชีวาเดินลงไปด้านล่างอย่างเงียบกริบ เมื่อไม่เห็นคนบ้ากามช่างเรียกร้องเอาแต่ใจอยู่ในห้องพัก เธอจึงรีบหยิบเสื้อผ้าของตัวเองแล้ววิ่งเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำทันที ทันทีที่ประตูห้องน้ำปิดลง ประตูห้องพักก็เปิดออก โดยชายหนุ่มที่เพิ่งถูกใครบางคนบริภาษในใจเมื่อครู่ ในมือมีถาดอาหารที่พนักงานยกมาให้ เขาเดินไปวางถาดไว้บนโต๊ะที่สวนด้านนอก ซึ่งเขาเรียกให้พนักงานมาเก็บจานที่ใช้แล้วจากเมื่อคืนออกไปตั้งแต่เช้า เสียงน้ำจากฝักบัวในห้องน้ำทำให้รู้ว่าปานชีวาตื่นเรียบร้อยแล้ว เขายิ้มละไมเมื่อนึกถึงค่ำคืนหวานล้ำที่เพิ่งผ่านพ้น ช่างคุ้มค่ากับการเฝ้าทนุถนอมและอดทนรอคอยมาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเหลือเกิน น่าเสียดายที่วันนี้ต้องเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้ว มิเช่นนั้นเขากับเธอคงได้ยืดเวลาดื่มด่ำกับความสุขให้นานกว่านี้อีกหน่อย แต่แค่พอนึกว่ากลับไปแล้วต้องเจอกับอะไรบ้าง เขาก็แทบอยากอยู่ที่นี่ต่อไปอีกสัก1 สัปดาห์ เพราะถ้าให้เดา ที่บริษัทของเขาจะต้องเต็มไปด้วยนักข่าวที่มารอสัมภาษณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคดีและเรื่องที่เขาเป็นผู้บริหารคนหนึ่งของไฮเอ็นอย่างแน่นอน คิมหันเดินไปเคาะประตูห้องน้ำ 2-3 ครั้ง เมื่อได้ยินเสียงตอบรับจากข้างใน เขาจึงยืนพูดอยู่ที่หน้าประตู ป่านอาบใกล้เสร็จหรือยังครับ ข้าวเช้าเสร็จแล้วนะ ฮานกินก่อนเลย ป่านขอเวลาอีก15 นาที เธอตะโกนมาจากด้านใน โอเค ผมรอนะ พูดจบเขาก็เดินไปนั่งรอที่ห้องนั่งเล่น แล้วเปิดโทรทัศน์เพื่อหาดูรายการข่าวประจำวัน คิ้วเข้มขมวดเป็นปมขึ้นเรื่อยๆ เมื่อได้ดูภาพข่าวจากฟรีทีวีช่องหนึ่ง นักข่าวไปออกกันที่ตึกสำนักงานของเขาอย่างที่เดาไว้ไม่มีผิด เห็นทีเขาคงจะหาทางเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ซึ่งสำหรับเขานั้นไม่เท่าไหร่ จะห่วงก็แต่ปานชีวา เพราะภาพที่เธอทะเลาะกับผู้ตายยังถูกเอามาฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างน่าโมโห พรุ่งนี้เราต้องเจอกับนักข่าวพวกนี้ใช่ไหม เสียงหวานคุ้นหูดังอยู่ด้านข้าง คิมหันหันไปมองแล้วเอื้อมมือไปรั้งร่างของเธอให้นั่งลงบนตัก ตามด้วยการกดจมูกลงไปที่แก้มหอมกรุ่นฟอดใหญ่ ถูกต้อง ป่านอดทนอีกนิดนะ ผมเชื่อว่าเพื่อนผมมันปิดคดีนี้ได้แน่นอน แต่ตอนนี้เรารีบไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะเย็นซะก่อน แล้วจะเช็คเอาท์เลยไหม เช็คเลย เมื่อเช้าผมบอกพี่เดชไว้แล้วว่าให้เตรียมรถไปส่งเราที่สนามบิน ชายหนุ่มเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้อย่างนั้น แล้วพากันเดินไปนั่งกินมื้อเช้าที่สวนเล็กๆด้านนอก ก่อนจะเตรียมตัวเก็บของเพื่อเดินทางกลับกรุงเทพ วันต่อมาผู้หมวดอรรถพลมาถึงสถานีตำรวจตามเวลาปกติ สายตาของเขาเอาแต่คอยมองไปที่หน้าโรงพักสลับกับยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลาเป็นระยะราวกับกำลังรอคอยใครบางคน และการรอคอยของเขาก็สิ้นสุดลงเมื่อเห็นร่างโปร่งของปานิสาเดินเข้ามาในโรงพัก สวัสดีค่ะคุณตำรวจ ปานิสายกมือขึ้นไหว้นายตำรวจหนุ่มรับไหว้พร้อมกับเชื้อเชิญให้เธอเข้าไปในห้องรับแขกที่เธอเคยนั่งรอเมื่อวาน รอผมตรงนี้สักครู่นะครับเดี๋ยวผมเอาของของพี่สาวคุณมาให้ พูดจบเขาก็เดินออกไปจากห้องไม่นานนักก็เดินกลับมาอีกครั้งในมือถือกระเป๋าเดินทางของผู้ตายมาด้วยก่อนจะวางลงบนโต๊ะตรงหน้าหญิงสาวพร้อมกับถุงกระดาษใบเล็ก ปานิสาหยิบถุงกระดาษขึ้นมาดูก่อนเป็นอันดับแรก ดวงตากลมโตเบิกกว้างขึ้นอย่างแปลกใจ ก่อนจะเทของที่อยู่ในถุงนั้นออกมา เอ๊ะ พวกนี้คือของส่วนตัวของพี่บีเหรอคะ ปานิสามองเครื่องประดับราคาแพงในมือก่อนจะก้มลงมองข้าวของเครื่องใช้ของพี่สาวที่ทางตำรวจคืนมาให้หลังจากที่นำไปตรวจและทำการบันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว ครับคุณลองตรวจสอบดูก่อนก็ได้ว่าครบหรือเปล่าแต่ตอนที่เราเอามาจากห้องพี่สาวคุณมีแค่นี้จริงๆผู้หมวดหนุ่มยืนยันในการทำงานอันโปร่งใสของตัวเองและเจ้าหน้าที่ทุกคน แต่ปานิสาส่ายหน้ารัวรีบชี้แจงออกไปทันทีเพราะรู้ว่าเขาเข้าใจผิดแล้ว แบมไม่ได้หมายถึงว่ามันครบหรือไม่ครบค่ะเพียงแต่แบมแค่สงสัยว่าของราคาแพงพวกนี้มันไม่น่าจะใช่ของพี่บีนะคะ หญิงสาวพูดพร้อมกับหยิบเอานาฬิกาฝังเพชรเรือนหรูขึ้นมาให้เขาดู อย่างนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยราคามันน่าจะแพงเอาเรื่องอยู่ลำพังค่าตัวการถ่ายแบบของพี่บีไม่น่าจะซื้อได้แล้วไหนจะแหวนเพชร2วงนี้อีก เธอวางนาฬิกาลงบนโต๊ะแล้วหยิบแหวนเพชรน้ำงามอีก2วงขึ้นมาดู หรือว่าของปลอมของก๊อปเกรดเอ ปานิสาขมวดคิ้วมุ่น ยกแหวนเพชรวงนั้นขึ้นส่องกับแสงไฟในห้อง บางทีก็เอาไปจ่อใกล้ดวงตาของตัวเองก่อนจะส่ายหน้าไปมาอย่างยอมแพ้ แบมก็ดูของพวกนี้ไม่เป็นซะด้วยสิ นายตำรวจหนุ่มมองใบหน้าเรียวเล็กที่แสดงความรู้สึกออกมาได้หลากหลายของคนตรงหน้าอย่างเพลินตา แววตาที่มองไปยังเครื่องประดับมีราคาเหล่านั้นไม่มีอาการตื่นเต้นหรือตื่นตาตื่นใจเลยแม้แต่น้อยผิดกับหญิงสาวทั่วไป ทว่ากลับมีแต่ความสงสัยใคร่รู้ถึงที่มาที่ไปของมันมากกว่า ปานิสารูดซิปเปิดกระเป๋าเดินทางแบรนด์หรูจากนั้นก็ทำตาโตขึ้นมาอีกครั้งขณะที่มือหยิบกระเป๋าสะพายใบหนึ่งออกมา โอ้โห กระเป๋าชาแนลนี่นา ใบนี้แบมจำได้ว่าพี่บีเคยบ่นว่าอยากได้แต่สู้ราคาไม่ไหวเพราะราคาเกือบ400,000 เธอหยิบกระเป๋าแบรนด์ดังขึ้นมามองใกล้ๆในขณะที่ผู้หมวดหนุ่มแทบสำลักน้ำลายตัวเองเมื่อได้รู้ราคาของมัน กระเป๋าใบแค่นี้เนี่ยนะเกือบ400,000ชายหนุ่มถามราวกับไม่เชื่อหู แต่เธอก็พยักหน้าตอบเป็นจริงเป็นจัง จากนั้นก็ยักไหล่อย่างไม่ใส่ใจ ก่อนจะโยนกระเป๋าใบละเกือบ400,000นั้นลงไปที่เดิม พี่สาวคุณกลับบ้านบ่อยหรือเปล่า ชายหนุ่มลองเลียบๆเคียงๆถามถึงความสัมพันธ์ของผู้ตายกับคนในครอบครัวเพราะดูแล้วสองสาวนี้ช่างเป็นพี่น้องที่นิสัยและไลฟ์สไตล์แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว เมื่อก่อนก็บ่อยอยู่นะคะ อาทิตย์ละครั้ง แต่มาพักหลังเนี่ยเดือนละครั้งยังแทบไม่อยากกลับเลย เห็นบ่นว่าเหนื่อย ก็อย่างที่เคยบอกไปเมื่อวานนั่นแหละค่ะ ว่าครั้งสุดท้ายที่พี่บีกลับบ้านก็คือปลายเดือนที่แล้ว แล้วตอนกลับบ้านพี่คุณไม่ได้ใส่เครื่องประดับพวกนี้ไปด้วยเลยเหรอ คุณถึงไม่เคยเห็น เขาสงสัยก็แต่เรื่องนี้เท่านั้น ดูเหมือนทางบ้านจะไม่มีใครรู้เลยว่าผู้ตายล่ำซำและใช้จ่ายเงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายแค่ไหน ไม่ค่ะ สงสัยคงกลัวพ่อบ่นมั้งคะ เพราะพ่อไม่ชอบให้ใช้จ่ายเงินเกินตัว หญิงสาวพูดออกไปตามตรง เพราะถูกอบรมให้ประหยัดและรู้จักคุณค่าของเงินอยู่เสมอ เนื่องจากบิดามารดาเป็นข้าราชการด้วยกันทั้งคู่ กว่าจะมีอย่างทุกวันนี้ได้ก็เก็บหอมรอมริบมาแทบทั้งชีวิต ถ้าพ่อกับแม่เห็นของพวกนี้ต้องตกใจแน่ๆเลยค่ะ พี่สาวคุณมีแฟนหรือเปล่าครับ ผมว่าบางทีของพวกนี้แฟนเธออาจจะซื้อให้ก็ได้นะ เขาลองหยั่งเชิงดูว่าน้องสาวของผู้ตายจะมีปฏิกิริยาอย่างไร เพราะบางทีผู้ตายอาจจะเล่าเรื่องส่วนตัวให้น้องสาวฟังก็เป็นได้ เพียงแต่หญิงสาวตรงหน้านี้ลืมเลือนมันไปแล้ว ปานิสาเอียงคอครุ่นคิด ก่อนจะส่ายหน้าช้าๆ ซึ่งเขาเองก็มองไม่ออกว่าการที่เธอส่ายหน้านั้นคือการปฏิเสธว่าไม่มีหรือไม่รู้กันแน่ ไม่แน่ใจเลยค่ะ เพราะพี่บีไม่เคยเล่าให้ฟังเลย ส่วนใหญ่พี่บีไม่ค่อยเล่าเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องแฟนให้ฟังเท่าไหร่ จะเล่าเรื่องงานให้ฟังมากกว่า หญิงสาวก้มหน้าหลุบสายตาลงต่ำ ก่อนกล่าวเสียงแผ่วราวกระซิบ คุณตำรวจจะบอกว่าพี่บีอาจจะมีเสี่ยเลี้ยงเหรอคะ คุณต้องเข้าใจว่าทางเราก็ต้องสืบหารายได้ไร้ที่มาตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะแม้แต่คุณซึ่งเป็นน้องสาวก็ยังบอกว่าพี่ของคุณไม่น่าจะซื้อของพวกนี้ได้ ตอนนี้เรายังไม่ได้เช็คบัญชีธนาคารของพี่สาวคุณ แต่ทางเราก็กำลังทำเรื่องขอตรวจสอบตรงนี้อยู่ ซึ่งถึงตอนนั้นเราก็คงรู้แล้วว่าเงินพวกนี้มาจากไหน ผู้หมวดอรรถพลพูดเสียงอ่อนอย่างระมัดระวัง เขารู้ว่าเรื่องบางเรื่องที่ดูธรรมดาในสายตาใครบางคน อาจจะดูร้ายแรงเกินรับได้ในสายตาของอีกคนหนึ่ง ยิ่งเป็นคนในครอบครัวด้วยแล้ว ยิ่งไม่มีใครอยากยอมรับหรอกว่า คนในครอบครัวของตัวเองนั้นกำลังทำเรื่องไม่ดีอยู่ อ๋อแล้วก็เรื่องโทรศัพท์ของพี่สาวคุณ ชายหนุ่มล้วงหยิบโทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดจากในกระเป๋าเดินทางออกมา จากนั้นก็เอื้อมหยิบเอากระดาษแผ่นหนึ่งออกมาจากแฟ้มที่เขาถือติดมือเข้ามาในห้องด้วย ทางเราได้เช็คการโทรเข้าโทรออกของพี่สาวคุณแล้วนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วพบว่าเป็นการโทรเรื่องงาน โทรกลับบ้าน แล้วก็มีโทรคุยกับคุณ ดูเหมือนพี่สาวคุณไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่เลยนะ พอพูดถึงตรงนี้ ปานิสายิ้มเจือนๆออกมาเล็กน้อย เธอลอบถอนหายใจก่อนจะพูดไม่ค่อยเต็มเสียงนัก ค่ะ พี่บีไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ ถ้าอย่างนั้นคุณพอจะรู้ไหมครับว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ของใคร ผู้หมวดชี้ตัวเลข10หลักที่มีปากกาสีแดงวงกลมล้อมรอบอยู่ ปานิสาชะโงกหน้าเข้ามาดู จากนั้นจึงหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองขึ้นมากดเบอร์นั้นลงไปแล้วโทรออก เอ แบมก็ไม่ได้บันทึกเบอร์นี้ไว้เลยไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเบอร์ใคร แต่โทรไปก็ไม่มีสัญญาณเลยนี่คะ เขาคงปิดเครื่องมั้ง เธอกดยกเลิกการโทร เมื่อลอง 2-3 ครั้งแล้วก็ยังไม่สามารถติดต่อเบอร์ที่ว่าได้ ครับ ทางเราก็พยายามติดต่อเบอร์นี้หลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ ลองสอบถามไปที่ผู้ให้บริการ แต่ก็ต้องทำหนังสือแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรเข้าไป คงจะทราบภายในวันสองวันนี้แหละว่าใครคือเจ้าของเบอร์ เบอร์นี้สำคัญมากเลยเหรอคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ล่าสุดที่พี่สาวของคุณโทรออกก่อนที่เธอจะเสียชีวิตนะครับ เพราะเท่าที่ดูประวัติการโทร เธอโทรออกเบอร์นี้หลายครั้งมาก และแต่ละครั้งก็ไม่ใช่การคุยสั้นๆ อย่างครั้งล่าสุดที่โทรไปก็คุยกับครึ่งชั่วโมงได้ แต่มันแปลกตรงที่ทำไมเธอถึงไม่บันทึกเบอร์นี้เอาไว้ในเครื่อง ชายหนุ่มบอกอย่างใจเย็น ซึ่งหญิงสาวก็พยักหน้าขึ้นลงช้าๆ เมื่อคิดตามที่นายตำรวจหนุ่มพูดเมื่อครู่ แปลกจริงๆด้วยค่ะ เพราะปกติพี่บีจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจำอะไรพวกนี้เท่าไหร่ ขนาดรหัสปลดล็อกโทรศัพท์พี่บียังไม่ตั้งเลยค่ะ เพราะกลัวจำรหัสไม่ได้ ปานิสาใช้นิ้วเลื่อนดูรายการโทรเข้าโทรออกของพี่สาวด้วยความสงสัย ดูเหมือนพี่สาวของเธอจะมีความลับมากมายเหลือเกิน ที่แม้แต่เธอซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆก็ยังไม่รู้ และไม่อาจคาดเดาได้ พี่สาวของคุณพักอยู่คอนโดคนเดียวใช่ไหมครับ ผู้หมวดเริ่มกลับเข้าเรื่องสำคัญอีกเรื่อง ที่เขาอาจต้องขอความช่วยเหลือจากหญิงสาวตรงหน้า ใช่ค่ะ จริงสิ กุญแจห้องน่าจะอยู่ในนี้นะ เธอหยิบกระเป๋าสะพายใบหรูของพี่สาวขึ้นมาอีกครั้ง จากนั้นจึงล้วงหยิบพวงกุญแจขึ้นมาพวงหนึ่ง นี่ไงคะ กุญแจห้องของพี่บี ครับ ผมอยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณหน่อยนะ คือว่าวันมะรืนนี้ผมจะขึ้นไปกรุงเทพ แล้วจะขอเข้าไปดูในห้องของพี่สาวคุณสักหน่อย ไม่ทราบว่าวันนั้นคุณพอจะว่างหรือเปล่าครับ มือทั้งสองข้างถูกันไปมาอย่างลืมตัวระหว่างรอฟังคำตอบ ครั้นพอได้ยินคำตอบรับจากหญิงสาวตรงหน้า เขาก็เผลอคลี่ยิ้มกว้างออกมาอย่างไม่รู้ตัว ขอบคุณมากครับ แต่รบกวนคุณอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้กับใครนะครับ รวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ของคุณด้วย เพราะผมยังไม่อยากให้เสียรูปคดี หวังว่าคุณแบมคงเข้าใจนะครับ แบมเข้าใจค่ะ ถ้างั้นแบมขอตัวกลับที่พักก่อนนะคะ รบกวนคุณตำรวจนานแล้ว หญิงสาวยิ้มบางๆให้เขาพร้อมกับลุกขึ้นยืน ชายหนุ่มจึงลุกขึ้นตามไปด้วย ครั้นเห็นเธอก้มลงหยิบกระเป๋าเดินทางและของใช้ส่วนตัวของพี่สาว เขาก็มองเธออย่างชั่งใจว่าจะพูดออกไปดีหรือไม่ แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจพูด คุณแบมครับ ให้ผมไปส่งนะครับ